เรื่องนี้ค่ะ
ไปว่าทำอะไร
เชิญน้องออฟค่ะ
ครับก็ในเรื่องในเรื่องที่จะต้องติดตามขยายผลต่อไปเนี่ยทางสปปสเนี่ยคือเป็นภาคีหนึ่งในสี่กลุ่มนี้ ก็จะขอเป็นตัวที่จะจี้จุด แล้วก็ติดตามเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เต้เข้ามา
เพราะว่าการเพราะว่ากระทรวง ดีอีเอส
เข้ามา
เนี่ย ซึ่งมีอำนาจหน้าที่เป็นหลักในการ ควบคุมณจุดนี้ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์ม แล้วก็อย่างเช่น
สัมภาษณ์
Facebook เนี่ย
เข้ามา
ซึ่งไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับประเทศไทยถูกไหมครับ
ใช่
ก็ตรงนี้บางบางเนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ บางคำพูดที่ไปในทางสร้างสรรค์ก็ได้ถูกปิดกั้น แต่ทำไม คำพูดเนื้อหาที่มีการกระทบกระทั่งหรือล่วงล่วงเกินท่าน ท่านเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยทำไมไม่ถูกปิดกั้น ซึ่งมันเป็นข้อเปรียบเทียบก็อยากจะให้
ทางกระทรวง
ดำเนินการในเรื่องนี้ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเนี่ย ก็ได้อาจจะมีนโยบายบางส่วนแล้ว หน้าที่ต่อไปเนี่ยคือหน้าที่ของปลัดที่จะต้องรับนโยบายตรงนี้ออกมาเร่งรีบแล้วก็ต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้ได้เร็วที่สุด
ปลัดนี่คือปลัดกระทรวงใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ครับปลัดกระทรวงดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้ผมได้ไปดูคลิปวิดีโอจากคำสัมภาษณ์ของ ท่านปลัดกระทรวงเนี่ย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจะทำงานแล้วก็จะเร่งรีบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อยากจะให้ท่านทำได้อย่างที่พูดไว้จริงๆด้วยครับ ประมาณนี้ครับ
ขอเชิญคุณเต้ อันนี้คือคุณเต้จาก <coughs> อาชีวะปกป้องสถาบันนะคะเต้มีความรู้สึกยังไงที่เรามายื่นหนังสือวันนี้
ครับสวัสดีครับพี่ ก็วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะพี่ เป็นหนึ่งองค์องค์กรของผมเนี่ยคือองค์กรเล็กๆร่วมกันเป็นทั้งหมด สามัคคีสมัครสมานสามัคคีเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
พวกผมไม่ยุ่งการเมือง ถ้าพวกพี่มาทำในนามปกป้องสถาบันผมพร้อมร่วมตลอด พร้อมมาออกมากันตลอดถ้าเกิดม็อบสามนิ้วหรือว่าใครก็แล้วแต่ออกมาจับจ้วง ผมก็จะออกมากดดัน
โอเคค่ะ
ถ้าเจ้ากระทรวงไม่ทำงานผมก็จะกดดันอย่างนี้ตลอดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเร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 าไม่ได้บอกว่าเราเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือเราเป็นฝ่ายค้านแต่เราอยู่ตรงกลาง
เราจะไม่หยุด
ตรงกลางตลอดนะครับ อย่าบอกว่าผมเป็นเด็กรัฐบาลผมไม่ได้เด็กรัฐบาลตอนนี้รัฐบาลยืนอยู่มองกันชัดเจนนะครับว่าผมไม่ใช่เด็กรัฐบาลผมก็พูดตรงๆ อย่ามาบอกว่าผมมีเส้นมีสายไม่ใช่นะครับผมยัง
อย่าบอกว่าเราเป็น ไอ โอ
ผมยังเป็นยังเป็นคนคนหนึ่งที่โดนดำเนินคดีนะครับยังโดนดำเนินคดีเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ ขอเชิญคุณเอ อันนี้จากภาคีปกป้องสถาบันนะคะเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ผมก่อนเลยนะครับรู้สึกดีใจมากนะครับประเด็นที่เราทุกคนทุกองค์กรวันนี้นะครับได้มารวมตัวกันเพื่อที่นะครับส่วนของการทำงานของกระทรวงดีนะครับผมให้มีบทบาทหน้าที่มากยิ่งขึ้น
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเพียงแต่พวกเราหรือองค์กรเรา Fake news
อืม
ข่าวที่บิดเบือน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนก็ดีนะครับ เรื่องคุณหมอก็ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสถาบันพระมหาพระมหากษัตริย์เองก็ดีนะครับ ซึ่งผมเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ ทนไม่ได้จริงๆนะครับ ที่เพจต่างๆ หรือว่าองค์กรต่างๆเนี่ย
ขอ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 ดูแขนหน่อยค่ะนี่ อันนี้นี่ อ่ะนี่นะคะ เขาแสดงตัวตนจุดยืนของเขาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่าผมทนไม่ได้จริงๆนะครับ ที่เพจต่างๆเนี่ยออกมาบิดเบือนข่าวต่างๆ พนักข่าวทุกคนจะสังเกตนะครับ ผมมีการไปยื่นฟ้องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แต่อีกเพจหนึ่งกลับมาบอกว่าผมไปโดนหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อ่ะดูนะครับ แล้วก็ยังมีประชาชนบางกลุ่มบางคนไปหลงเชื่อ ข้อมูลของเพจนี้ครับป้าเด้ง
ค่ะ
ดังนั้นเองผมฝากพี่ลัมโบ้ด้วยนะครับ ให้ช่วยกระตุ้นเตือนนะครับ ให้ช่วยขับเคลื่อน นะครับ ทุกวันนี้ผมว่าวิกฤตที่สำคัญเลย อยากให้ทุกคนร่วมมือกันคือ เอาชนะโรคโควิดไปให้ได้ด้วยกันนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอถามท่าน
สชอสู้เข้าไปอย่าได้ถอยนะฮะเอาวันนี้มาให้กำลังใจสชอหน่อยนะเดี๋ยวใส่หมวกหน่อยเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> ใส่หมวกแล้วค่อยเท่ครับ นะสชอฮะวันนี้เขาจะเนี่ยเขาจะไปยื่นเรื่องถึงนายก ว่าเฮ้ย กระทรวงดีอีเนี่ย นะ มีไว้ทำไมนะครับอันนี้แอดมินเห็นด้วยเลยฮะ ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆแอดมินเคยพูดมานานแล้วแหละว่าไอ้เรื่อง fake news เนี่ยคือปัญหาสำคัญระดับประเทศอะ ที่ว่าควรจะแก้เป็นอันดับหนึ่งหนึ่งเนี่ย อันดับหนึ่งของประเทศเลยคือปัญหา fake news ปล่อย fake news กันแต่ละวันแต่ละวันนะครับไอ้คณะข่าวช่องน้อยสีก็ปล่อยเช้าขอโทษเย็นปล่อยเช้าขอโทษเย็น นะ ขอโทษแบบส่งๆไปโพสต์ขอโทษอีกต่างหากขอโทษแบบเงียบๆอีกต่างหากทำสังคมเข้าใจผิดปั่นข่าวไฟเซอร์ด้อยค่าวัคซีน นะฮะ สารพัด fake news นะครับตามไม่ทันแล้วแต่ละวันเนี่ย นะถึงขั้นบอกว่าโอ้โหวัคซีนนี่เป็นน้ำเปล่าฉีดน้ำเปล่าให้ประชาชนอีกต่างหาก ด้อยค่าทหารบอกทหารบินไปฉีดไฟเซอร์โอ้นี่ล่าสุด นะล่าสุดนี่มาปั่นดีลวัคซีนไฟเซอร์ยี่สิบล้านโดสอีกนะ นี่ครับ ข่าว fake news รายวันนะเกิดขึ้นทุกวันเลย แต่กระทรวงดีอีครับ ตามไม่ทันนะ นะก็สงสารนะว่าโอ้ทำไมงานมันเยอะจังแต่ว่า ก็ควรจะทำงานนะครับ ให้มากกว่านี้หน่อยแทนที่จะฟ้อง ไทย พี บี เอส อยู่สองคดีเสร็จก็เลิกแล้วหายเงียบไปเลยตอนนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ภาระของประชาชนกลุ่มของสชอและกลุ่มภาคีเครือข่ายประชาชนนะครับกลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบันกลุ่มอ่าอีกสองสามกลุ่มนี่แอดมินจำไม่ได้ขอขออภัยด้วย ต้องให้ประชาชนลุกขึ้นมาปกป้องสถาบันเองโดยการฟ้องหนึ่งหนึ่งสองครับ แล้วก็ ให้ประชาชน ดาราทั้งหลายที่โดนบูลลี่เนี่ยฮะก็ต้องมาพึ่งสชอกัน นี่ครับรัฐควรจะตระหนักได้แล้วนะว่าโอ้โห นี่รัฐพึ่งไม่ได้แล้วพึ่งตำรวจไม่ได้แล้วพึ่งหน่วยงานราชการไม่ได้แล้ว ต้องพึ่งภาคประชาชนด้วยกันเอง นะฮะ ต้องพึ่งภาคประชาชนด้วยกันเองแล้วเนี่ย ต้องลุกขึ้นมาสู้ด้วยกันเองแล้วเนี่ย ลุงตู่ก็ควรจะเห็นได้แล้วนะครับว่า นะ การเฟกนิวเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน อ่ะลุงตู่ก็สั่งไปแล้วล่ะครับแต่ว่าหน่วยงานต่างๆเขาเกียร์ว่างกันไง ลุงตู่ก็บอกแล้วอย่าไปกรอกระทรวงดีอีให้จัดการได้เลยทุกหน่วยงานจัดการไปเลย แต่ก็เหมือนสั่งขี้มูกอะครับ ลุงตู่สั่งอะไรก็เหมือนสั่งขี้มูกอะนะ ก็เพราะพรรคการเมืองไงมันมีพรรคมีพวกไง กลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาเล่นการเมืองก็ต้องเอากลุ่มคนพวกนี้มาเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ไง นะประชาชนก็ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ย นะครับ เออ ลุงตู่ก็จะไปบังคับอะไรได้แล้วสั่งไปแล้วอ่ะสั่งก็เหมือนสั่งขี้มูกอ่ะสั่งฟิตฟิตฟิตสั่งไปก็ไร้ค่า ลุงตู่ควรจะมีติดตามผลด้วยนะครับควรจะทำงานให้เหมือนภาคเอกชนอ่ะ ควรจะมีแบบประเมินหน่อย นะ เอาแบบประเมินแบบภาคเอกชนเอามาใช้ นะฮะนี่ฮะทาง นะสชอก็จะไปยื่นเรื่องไปตบหน้าแล้วไปตบหน้าบอกทำงานหน่อยไปจี้หน่อยเอาไฟไปจี้หน่อยทำงานหน่อยนี่ทำงาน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 ต้องเอาอะไรไปจี้หน่อยถึงจะเร่งทำงาน เดี๋ยวจะไปเข้าเกียร์ให้นะครับ โฆษกรัฐบาลอย่างเงี้ยนะ แถลงแถลงวันหนึ่งโอ้ย ใครใครแถลงแถลงเช้าแถลงเย็นนี่โฆษกทิพย์นี่โฆษกทิพย์ มีใครรู้จักโฆษกรัฐบาลบ้างไม่มีอ่ะ มีแต่รู้จักโฆษกทิพย์นี่แหละ โฆษกรัฐบาลชื่ออะไรหน้าเป็นยังไงบางคนยังไม่รู้จัก นะเอาเงินเดือนโฆษกทิพย์มาให้แอดมินด้วยนะครับ นะ ขอค่าน้ำมันหน่อยเนี่ยนั่งในรถอัดคลิปเนี่ยเปลืองค่าน้ำมันนะเนี่ย เออ เอามาค่าน้ำมันมาให้แอดมินด้วยนะครับโฆษกทิพย์เนี่ยนะ เออ เนี่ยหมดไปหลายบาทแล้วเนี่ย